สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้ในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งการจัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประกอบด้วยพระราชพิธี2พิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์เป็นการประกอบพระราชพิธีที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญวันไทยวานอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม เวลาประมาณ 17 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงประกอบพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์พร้อมกับทรงหลั่งน้ำสังพระราชทานใบมะตูมทรงเจิมพระราชทานธรรมรงค์กับพระแสงประตักสำหรับตำแหน่งพญาแรกนาแก่นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วทรงหลั่งน้ำสังพระราชทานใบมะตูมทรงเจิมแก่เทพีผู้ที่จะเข้าในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้ด้วย
ครับสำหรับพืชที่เป็นอาหารทุกชนิดที่นำเข้าพระราชพิธีพืชมงคลนั้นเป็นข้าวเปลือกทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวครับนอกจากนี้ยังมีเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆรวม 40 อย่างครับโดยแต่ละอย่างบรรจุถุงผ้าขาวกับเผือกมันต่างๆซึ่งพืชพันธุ์เหล่านี้ครับเป็นของปลูกงอกได้ทั้งสิ้นและมีข้าวเปลือกที่หว่านในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญบรรจุกระเช้าทองคู่หนึ่งและเงินคู่หนึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดีที่โปรดเกล้าให้ปลูกในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาและพระราชทานเข้าพระราชพิธีพืชมงคลพันธุ์ข้าวพระราชทานนี้จะใช้หว่านในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งครับจะเหลือบรรจุซองเพื่อส่งแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและประชาชนในจังหวัดต่างๆเพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลแก่พืชผลที่จะเพาะปลูกในปีนี้ครับและตั้งแต่ปี 2509 เป็นต้นมาครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันพระราชพิธีพืชมงคลนี้เป็นวันเกษตรกรประจำปีอีกด้วยครับเพื่อให้ผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตรได้พึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรและร่วมมือกันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตนครับซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศชาติจึงได้จัดงานวันเกษตรกรควบคู่ไปกับงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญตลอดมาครับ
และในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 เวลาประมาณ 8:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จด้วยมายังพระพลาที่ประทับเพื่อเป็นองค์ประธานในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีพุทธศักราช 2565 ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในส่วนของพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีนี้เป็นพิธีการซึ่งกระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูกโดยกำหนดจัดขึ้นในราวเดือน 6 ของทุกปีหรือเดือนพฤษภาคมที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสมซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้ฤกษ์การไถหว่านอยู่ในระหว่างช่วงเวลา 8:19 น.ถึงเวลา 8:49 น.ผู้ทำหน้าที่พญาแรกนาคือนายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวณัชยาศรีสุขสวัสดิ์นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการพิเศษสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและนางสาวอธิติยาทองแก้มแก้วนักวิชาการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตรเทพีคู่หาบเงินได้แก่นางสาวกัญญารัตน์เสวตนันทิกุลนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางสาวชนทิชาทองอ่อนนายสัตวแพทย์ชำนาญการกรมปศุสัตว์ผู้เชิญเครื่องอิสริยยศจำนวน4รายและคู่เคียงในกระบวนแห่อิสริยยศพญาแรกนาจำนวน16รายส่วนพระโคแรกนาได้แก่พระโคพอและพระโคเพียงค่ะ
ครับสำหรับผลของการพยากรณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารของประเทศนะครับนายสมชวนรัตนมังคลานนท์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำหน้าที่ผู้ถวายรายงานการพยากรณ์ครับซึ่งผลการเสี่ยงทายพระนุ่งแต่งกายและพระโคกินเลี้ยงในปีนี้ครับพญาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิฐานหยิบได้ผ้านุ่งสีคืบครับผลพยากรณ์ว่าน้ำจะมากสักหน่อยนาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดีนาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่สำหรับผลการเสี่ยงทายของกินพระโค7สิ่งที่ตั้งเลี้ยงนะครับพระโคกินน้ำหญ้าถั่วและเหล้าครับซึ่งผลเสี่ยงทาย กล่าวว่าพระโคกินน้ำหรือหญ้าจะพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีพระโคกินถั่วพยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและพระโคกินเหล้าครับพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นจะทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองครับนอกจากนี้ครับภายในงานยังได้มีพิธีพระราชทานโล่เกียรติคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่เกษตรกรสถาบันเกษตรกรสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติและปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี 2565 จำนวนทั้งสิ้น 34 รายครับซึ่งเป็นเกษตรกรบุคลากรทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 16 ราย สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 11 กลุ่มสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติจำนวน 4 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี 2565 อีก 3 สาขาครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลงปีที่ 40 พร้อมทั้งร่วมงานในพื้นที่ คืองานเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอเขาชะเมา ทุเรียนเขาชะเมา เล่าขานเมืองสามอ่างครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 พร้อมมอบประกาศนียบัตรของรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลไม้คุณภาพ และป้ายมาตรฐานความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในผลไม้เพื่อการส่งออกของจังหวัดระยอง สำหรับการจัดงานทั้งสองงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงแหล่งผลิตผลไม้ที่ดีมีคุณภาพ เพิ่มศักยภาพในด้านการจำหน่ายผลไม้ของเกษตรกรที่มีการผลิตผลไม้และเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวให้กับอำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งผลผลิตของทั้งสองอำเภอนี้มีผลไม้หลากหลายชนิดได้แก่ทุเรียน มังคุด เงาะ และลองกอง และผลไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างทุเรียนของอำเภอเขาชะเมา มีมาตรฐานคุณภาพสูง และมีปริมาณผลผลิตในช่วงเดือนเมษายนมากกว่า 1,100,000 ตันค่ะ
ใช่ครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของการบริหารจัดการผลไม้ทั้งระบบนะครับได้ยังมีการขับเคลื่อนตามมาตรการบริหารจัดการผลไม้ดังนี้ครับ1ครับมาตรการเร่งรัดตรวจและรับรอง GAP ซึ่งมีเป้าหมายในปีนี้ครับไม่ต่ำกว่า 120,000 แปลงครับ2ครับคือมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการเกษตรกรหรือล้งในการกระจายผลผลิตผลไม้ออกนอกแหล่งผลิตครับกิโลกรัมละ3บาทปริมาณรวมทั้งสิ้น 80,000 ตันครับ3ครับมาตรการเสริมสภาพคล่องให้ผู้ส่งออกโดยจะช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ครับและช่วยเหลือผู้ที่ส่งออกผลไม้อีกกิโลกรัมละ5บาทปริมาณทั้งสิ้น 60,000 ตันนะครับ4ครับร่วมบูรณาการกับกระทรวงพาณิชย์ครับในการสนับสนุนให้มีการใช้พระราชบัญญัติเกษตรพันธสัญญาในการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าด้านผลไม้ครับโดยจะมีการสนับสนุนให้ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเกษตรกรนั้นจะได้ทราบถึงปริมาณการขายผลไม้ครับโดยจะมีผู้ซื้อที่มีหลักประกันสามารถเซ็นสัญญาได้ตามกฎหมายอย่างชัดเจนไม่ต่ำกว่า 30,000 ตันครับและมาตรการสุดท้ายครับคือการส่งเสริมการบริโภคผลไม้ภายในประเทศนะครับซึ่งสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรในด้านการจำหน่ายสินค้าเกษตรเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงด้านการท่องเที่ยวในอำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมาครับซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดระยองที่เน้นการพัฒนาทั้งภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวและบริการครับที่จะต้องดำเนินไปพร้อมกันอย่างสมดุลและยั่งยืนโดยการจัดงานในครั้งนี้นะครับจะเป็นการช่วยผลักดันผลผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพการส่งออกการค้าขายให้กับเกษตรกรในพื้นที่รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆอีกด้วยครับตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระยองครับให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นสำหรับความสำเร็จในการผลิตผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะครับสามารถนำเงินเข้าจังหวัดได้มากกว่าหมื่นล้านบาทต่อปีครับและเป็นเงินที่ถึงมือเกษตรกรโดยตรงซึ่งเกิดจากการทำงานร่วมกันของเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจนประสบความสำเร็จครับโดยในอนาคตนี้จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ร่วมบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการจัดงานโคเนื้อแห่งชาติครั้งที่ 19 และกิจกรรมด้านปศุสัตว์ โดยภายในงานได้มีการจัดมหกรรมเกษตรสร้างชาติครั้งที่ 1 สานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกร ประกอบไปด้วยการประกวดโคเนื้อพันธุ์อเมริกันบรามัน ซึ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศูนย์เรียนรู้การเกษตรสนามชัยหมู่ 5 ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ครับจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งและวิกฤตเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยกรมปศุสัตว์จึงได้ให้ความสำคัญและเร่งติดตามแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรมาโดยตลอดครับเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้โดยได้จัดโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับโดยการสนับสนุนสินเชื่อให้สามารถเข้าแหล่งเงินทุนได้เพื่อที่จะไปต่อยอดสร้างอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองครับดังนั้นการจัดงานมหกรรมเกษตรสร้างชาติในครั้งนี้ครับจึงเป็นการส่งเสริมเอาเทคโนโลยีด้านการเกษตรที่ทันสมัยมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรครับสามารถไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองและภายในงานครับยังมีการจัดแสดงสินค้าราคาถูกครับจากสินค้ากลุ่มอาชีพต่างๆมาจำหน่ายเพื่อเป็นการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ให้เศรษฐกิจนั้นเกิดการหมุนเวียนและกระจายรายได้สู่ครัวเรือนอย่างมั่นคงอีกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการจัดงานโคเนื้อแห่งชาติครั้งที่ 19 และกิจกรรมด้านปศุสัตว์ที่จัดขึ้นภายในงานมหกรรมเกษตรสร้างชาติ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ได้ให้ความสำคัญในการเลี้ยงโคเนื้อเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี พร้อมสนับสนุนการเลี้ยงโคเนื้อและเพิ่มปริมาณการผลิตภายในประเทศ ตลอดจนเพิ่มปริมาณการส่งออกโค มีชีวิตและผลิตภัณฑ์ซึ่งจะเป็นการช่วยลดปริมาณการนำเข้าซึ่งจะเป็นการลดปริมาณการนำเข้าโคจากประเทศเพื่อนบ้านจึงมีการส่งเสริมและผลักดันให้เกษตรกรมีความรู้ในการเลี้ยงโคเนื้อตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพื่อสามารถพัฒนาฟาร์มของตนเองไปสู่ฟาร์มมาตรฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพื้นที่เลี้ยงโคเนื้อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายโคเนื้อให้เกิดการพัฒนาการผลิตและการบริหารจัดการด้านการตลาดโคเนื้อร่วมกันจนสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นโดยในปัจจุบันตลาดมีความต้องการเนื้อโคสูงและในประเทศไทยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อจำนวนประมาณ 1,300,000 รายมีจำนวนโคเนื้อรวมทั้งสิ้นประมาณ 9,200,000 ตัวซึ่งกรมปศุสัตว์มีแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อให้เชื่อมโยงระบบการผลิตและการบริหารจัดการด้านการตลาดโคเนื้อให้ประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโคเนื้อพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อโดยมุ่งเน้นไปที่เกษตรกรรายย่อยเครือข่ายเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรเองและส่งผลให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตโคเนื้อที่เพียงพอต่อการบริโภคและการส่งออกในภูมิภาคอาเซียนต่อไปค่ะและทั้งหมดนั้นก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ติดตามความคืบหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเขียวจังหวัดระยองครับซึ่งอยู่ในช่วงการศึกษาเรื่องความเหมาะสมการสำรวจออกแบบและการขออนุญาตใช้พื้นที่ต่างๆนะครับตลอดจนการจัดหาที่ดินในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำโดยมีแผนการดำเนินงานก่อสร้างในปีงบประมาณ 2567 ถึงปี 2569 ครับสำหรับรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ผมได้มาตรวจราชการนะครับ ในส่วนของคลองน้ำเขียวนะครับเพื่อที่จะมาสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยให้กับพี่น้องไว้ใช้ในการบริโภคแล้วก็ ในส่วนของการเกษตรในอนาคตนะครับ ก็โครงการนี้นะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับคาดว่าเราสามารถที่จะดำเนินการเริ่มต้นโครงการได้ประมาณปี 67 นะครับ ก็จะสามารถสร้างอ่างเก็บน้ำซึ่งมีความจุ 6.8 ล้านนะครับล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะช่วยชาวไร่ชาวสวนได้ 2-3 หมื่นไร่นะครับ ก็เป็นจังหวะดีนะตอนนี้เนี่ยจังหวัดระยองเนี่ยทุเรียนกำลัง มีอนาคต ผมเชื่อว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องชาวระยองเป็นหมื่นล้านต่อปีในอนาคตครับ คือตอนนี้เราสำรวจออกแบบอยู่นะครับดำเนินการตรงนี้อยู่แล้วก็จะดำเนินการในส่วนของการชดเชยราคาที่ดินให้กับเกษตรกรในส่วนของพื้นที่ที่จะต้องใช้อ่างเก็บทำอ่างเก็บน้ำนะเมื่อทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คงจะต้องให้ทางท่านผู้ว่าท่านสสพื้นที่ทั้งหมดช่วยคุยกับชาวบ้านเจรจาชาวบ้านจ่ายค่าชดเชย ดำเนินการตรงนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะตั้งงบประมาณทันทีนะครับเช่นเดียวกับคลองโพนะครับคลองโพวันนี้เราก็ตั้งงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะ งบประมาณ คลองน้ำเขียวนี่ก็ประมาณ600 ล้านไม่รวมค่าชดเชยที่ดิน คลองโพก็ค่าก่อสร้างมัน950 ล้านนะครับถ้าสองแห่งนี้เนี่ย สามารถสร้างเสร็จที่ผมมั่นใจนะครับว่าชาวจังหวัดระยองจะไม่ขาดแคลนน้ำอีกแล้วแล้วก็จะไม่ประสบปัญหาเรื่องอุทกภัยด้วย คือวันนี้เราดูครบระบบทั้งระบบนะ อันดับแรกเนี่ยอุปโภคบริโภคมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อม ในส่วนภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม EEC ก็เป็นลักษณะของเมืองพิเศษ นะเพราะฉะนั้นเราไม่ดูเฉพาะในส่วนของจังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรีเราก็ไปสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นนะครับอย่างวังตะโนดเนี่ยก็กำลังจะดำเนินการก็รอคุยกับทางกระทรวงทรัพย์ให้เรียบร้อยก็ดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ระบบ ท่อเนี่ยเชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยถึงกันทั้งหมดเลยทั้งชลบุรี นะครับทั้งในส่วนระยองทั้งจันทบุรีนะเพราะว่า ผมก็คิดว่าระบบท่อเนี่ย อาจจะเข้ามามีความสำคัญ นะและสามารถกระจายน้ำไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมด้วย เชื่อมั่นนะครับว่าปัญหาเรื่องน้ำจะไม่ขาดแคลนครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเขียวนะครับหากดำเนินการแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนมากกว่า 16 ล้านลูกบาศก์เมตรครับสามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ได้มากกว่า 10,000 ไร่ครับและช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ครับโดยในปัจจุบันครับจังหวัดระยองมีการขยายตัวของชุมชนเมืองและเศรษฐกิจนะครับจึงทำให้มีความต้องการใช้น้ำมากขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยกรมชลประทานจึงได้วางแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในส่วนของแหล่งน้ำและท่อส่งน้ำครับเพื่อให้สามารถสนับสนุนและช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งในด้านการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศและเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในช่วงพฤษภาคม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูฝนอย่างเป็นทางการ โดยหน้าฝนถือเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เป็นอุปสรรคต่อการทำการเกษตร ซึ่งเกษตรกรควรมีวิธีที่จะรับมือในการทำการเกษตร ให้ผ่านพ้นในช่วงฤดูกาลนี้ไปได้ค่ะสำหรับในวันนี้จะขอนำเสนอการเตรียมความพร้อมพื้นที่การปลูกพืชผักในช่วงฤดูฝนมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ การปลูกพืชผักในช่วงฤดูฝนนั้น ในบางครั้งอาจดูเหมือนว่าสามารถทำได้ง่ายกว่าฤดูอื่นๆ เนื่องจากเป็นช่วงที่มีฝนตก และไม่มีปัญหาในการขาดแคลนน้ำทางการเกษตร แต่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่การเพาะปลูกอาจส่งผลเสียต่อการเพาะปลูกเช่นกันค่ะ โดยปัญหาการเพาะปลูกในฤดูฝนที่เกิดจากน้ำสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. พืชผักเกิดการสูญเสียธาตุอาหาร เนื่องจากหน้าดินถูกน้ำฝนชะล้าง และพัดพาหน้าดินออกไป 2. ปัญหาวัชพืชเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากปริมาณน้ำฝนและความชื้นสูง ซึ่งวัชพืชจะไปแย่งอาหารในดินจากพืชผลที่เราเพาะปลูก จนเป็นเหตุให้ผักเจริญเติบโตได้ช้าลง 3. การเกิดน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลา 2-3 วันขึ้นไป จะทำให้รากพืชเกิดสภาวะการขาดแคลนก๊าซออกซิเจน และทำให้รากพืชตายได้
ใช่ครับ โดยธรรมชาติของพืชผักที่ปลูกในฤดูฝนนะครับ มักจะเป็นผักตระกูลล้มลุกที่มีระบบรากนั้นไม่ลึกมากนะครับ สามารถแผ่ขยายได้ไม่กว้างมากนัก ซึ่งการปลูกพืชผักนี้ลงดินนะครับ สามารถทำได้ง่ายในช่วงฤดูฝนนะครับ แต่เพื่อป้องกันการทำลายของหน้าดิน แนะนำให้เกษตรกรนั้นทำการคลุมดินนะครับ ด้วยวัสดุปลูกอย่างอื่นครับ อย่างเช่นฟางข้าวหญ้าแห้งแกลบหรือวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับ เพื่อเป็นการรักษาหน้าดินเอาไว้สำหรับวิธีการคลุมดินนะครับ ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นและรักษาอุณหภูมิ รวมไปถึงสารอินทรีย์ต่างๆไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้หน้าดินนั้นพังทลาย การคลุมดินนะครับยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืชครับศัตรูของต้นไม้ได้อีกด้วยครับ การคลุมดินนั้นก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ประหยัดต้นทุนและนิยมกันมากคือการคลุมดินด้วยวัชพืชนั่นเองนะครับ ซึ่งการคลุมดินด้วยวิธีนี้จะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุแร่ธาตุเข้าไปในดินครับ ช่วยให้ดินนั้นเก็บกักน้ำและความชื้นได้อย่างเหมาะสม และเป็นการช่วยกำจัดวัชพืชไปได้ในตัวอีกด้วยครับ ต่อมาอีกรูปแบบนึงครับคือการยกแปลงปลูกพืชผักครับทำระบบระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำขัง ซึ่งการยกร่องนี้นะครับนิยมยกแปลงให้มีลักษณะนูนโค้งจากตรงกลางแปลงนะครับและลาดลงสู่ขอบแปลงเพื่อป้องกันการขังของน้ำและเว้นขอบแปลงเป็นที่ราบครับสำหรับทางเดินหรือทางลากเรือ หรือขอบแปลงทั้งสองด้านนะครับร่องที่ขุดลึกก็จะลึกประมาณครึ่งเมตรถึง1เมตรนะครับกว้างประมาณ 1-2 เมตร แปลงก็จะกว้างประมาณ 3-6 เมตรครับ จะสูบน้ำเข้าร่องให้ขังอยู่ในระดับต่ำกว่าขอบแปลงอยู่ประมาณ 20 เซนติเมตรครับ ส่วนการยกร่องเพื่อปลูกพืชผักอีกประเภทหนึ่งครับ คือการยกร่องปลูกผักบนที่ดอนหรือที่ราบนะครับ โดยไม่ต้องการให้มีน้ำขังครับ ซึ่งจะเป็นการยกร่องแปลงให้สูงขึ้นเพื่อให้หน้าดินนั้นร่วนซุยและหรือขนาดร่องแปลงจะเล็กครับ ใช้สำหรับเป็นทางเดิน ซึ่งนิยมทำกับแปลงปลูกผักโดยทั่วไปครับ
สำหรับการยกร่องแปลงปลูกมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการปลูกพืชแต่ละชนิด โดยสามารถพิจารณาจากหลักการยกร่องแปลงได้ดังนี้ 1. ลักษณะปัญหาของพื้นที่ ซึ่งจะพิจารณาถึงระดับของน้ำที่อาจท่วมขังทั้งสูงปกติและสูงมาก ซึ่งจะมีความจำเป็นที่จะต้องยกคันดิน รอบแปลงให้สูงกว่าระดับของน้ำท่วมขัง 2. ความสามารถการกักเก็บน้ำของดิน ซึ่งจะใช้พิจารณาระดับความลึกของร่องที่ต้องขุดเพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้สำหรับพืชให้เพียงพอค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับพื้นที่แปลงปลูกพืชผักในช่วงฤดูฝน และเป็นการวางแนวทางการป้องกันให้กับเกษตรกร ได้รู้ถึงลักษณะพื้นที่ของตนเอง ให้สามารถสร้างแปลงปลูกที่เหมาะสม และป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนอย่างทันท่วงที และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ ต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆ หรือต้องการติชมรายการก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านช่องทางอีเมลนะครับ moacpr@gmail.com ครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ